Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely.
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เสียงก็จะก้องหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งย้ายบ้านมาใหม่นะครับทำบ้านใหม่เพิ่งจะเสร็จเนาะทุกคนเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีนะครับ ขอให้ทุกคำอวยพรนะครับกลับคืนสู่ทุกคนเลยร้อยเท่าพันเท่านะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเช่นกันนะครับผมเนาะ วันนี้นะก็ตั้งใจจะมาเล่นลูกซองนะครับ ก็เป็นปืนที่ผมแบบเล่นไม่เป็นนะครับเล่นไม่ถนัดด้วยนะทุกคนนะ หลายๆคนอยากให้ผมสอนเล่นลูกซองเก่าหน่อยนะครับมันเล่นยากนะครับในส่วนตัวของผมเนี่ยเล่นยากมากนะเพราะว่า ต้องยิงแบบระยะประชิดอย่างเดียวนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามหัดละกันนะครับเนาะจังหวะนี้มีตัวลงกับเราด้วยซัดหัวไปหนึ่งดอกนะทุกคนยังไงวิ่งเข้าบ้านไปนะครับวิ่งเข้าบ้านไปยังไงยังไงนี่แน่เรียบร้อยไปดีครับโชว์การตั้งค่าอีกนิดนึง
Okay.
การตั้งค่าการเล่นลูกซองเนี่ยมันก็ต้องปรับกล้อง red dot สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามันหันช้าข้างหน้าอีกหนึ่งตัวทุกคนนั่งยิงไปเลยจะไปไหนจะเก็บอะไรจะเก็บอะไรปืนนั้นเป็นของข้า เอามานี่พ่นยาไป ตรงนี้มีอะไรเกาะ2โอเค เพื่อนนายมีไหมไม่มีเราจะซ้ำนายแล้วนะนี่แน่นี่แน่ โอ้โหได้ปืนอะไรมาเนี่ย M14 นะฮะ <laughs> เป็นปืนที่ผมแบบโคตรไม่ชอบเลยนะทุกคนนะ โอเค M4 โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนกระเป๋าผิดแม่ โอเคมีเสียงเท้าใต้บ้านเรานะทุกคน มีเสียงเท้าใต้บ้านเราโอ้โหสองเท้าสามเท้าเลยแหละ สองเท้าเลยแหละทุกคน ข้างซ้ายมี MP40 หนึ่งกระบอกเอาก่อน มายัง เอามาแล้วทุกคนนี่แหละยิงยิงยิงแล้วหลบไปยิงแล้วหลบไปโดดยิงฟาร์มัสจะมาชาร์จหรอเรียบร้อยข้างหน้าหนึ่งตัว M4 เปิดไป M4 เปิดไปยังไงกระโดดเอ้ยเดี๋ยวมันซื้อบื้อทุกคนเดี๋ยว ย่อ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 เอาอย่างเอาดื้อดื้อหรอยิงทิ้งไปดิครับ <laughs> ซื่อบื้อแต่ไม่ซื่อสัตย์นะครับนี่มันต้องเป็นแบบนี้ มาอีกตัวแล้วทุกคนมาอีกตัวมาอีกตัวเข้าหัวไปดิครับเรียบร้อยนะฮะทุกคน <laughs> โอ้โห เข้ามา3ก็แตก3บอกเลยว่ามุมนี้เป็นมุมถนัดของผมนะฮะ โอเค ไม่มีลูกซองให้เราเลยหรอกเนี่ยเอ้ยเจอแล้ว นี่ไงทุกคนเจอแล้วนะฮะลูกซอง กระสุนนี้พร้อมนะฮะพร้อมรบตอนนี้ใครก็ได้ เดี๋ยว อย่าลืมดีว่าเป็นปืนที่ไม่ถนัดนะฮะ <laughs> โค้ชเอ้ยข้างหน้าหนึ่งตัวสองตัวทุกคนนี่แน่นี่แน่ไปไหนจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเรียบร้อยครับน็อกไปหนึ่งอีกตัวนี้ไงอีกตัวนี้ไง อุ้ย เนี่ย เวลาผมจะรีแม็กนะครับมันชอบเป็นแบบเนี้ยทุกคน เวลาจะรีแม็กแบบมันชอบมือแบบเลื่อนไปลงนะ iPhone ผมอะครับมันไม่ค่อยมันไม่ดีตรงนี้แหละทุกคน <laughs> โอเคข้างตัวในบ้านในบ้านนี่แน่นี่แน่เชื่อหรือยังว่าผมเล่นลูกซองไม่เป็น ยังไงเข้าหัวไปดิครับเรียบร้อยโอ้โห damage เท่าไหร่นะทุกคน โคตรแรงนะครับทีเดียวน็อกเลย ถ้าเข้าหัวนะโอ้โห damage โคตรเยอะนะฮะ skin ลูกซองนี้ผมก็ ยังไม่มีเลยนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ปกติก็จะใช้แต่พวก UMP MP0 อะไรพวกนี้ปืนลูดพวกนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมเล่นเก่งเล่นคล่องเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ความรู้นะครับกับคนที่ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับคนที่ยังเล่นลูกซองไม่เป็นนะครับเนาะ
Okay.
ส่วนคนที่เล่นเป็นแล้วเนี่ยก็ช่วยแนะนำผมได้นะครับสามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้เลยนะครับแนะนำผมแล้วผมจะไปต่อยอดกับคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเนาะ โอเคนะเดี๋ยวเราก็ไปหาคนกันต่อเลยคนไม่ค่อยเจอเลยเนี่ยทุกคน เดี๋ยวมีเสียงเท้านี่ไงข้างหน้าทุกคนวิ่งไปดูตามมาตาเหลือปาดหน้าปาดหน้าขับรถปาดหน้าอุ้ยข้างหลังข้างหลัง นี่ไงข้อเสียของคนที่แบบว่าไม่ค่อยหันนะทุกคนนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาถ่ายมือให้ดูแล้วกันนะครับว่า เทคนิคการยิงให้คมนะครับทุกคนแต่วันนี้แรกก่อนละกันนี่แน่ล่วงไป เดี๋ยวคลิปหน้านะจะมาสอนเทคนิคการยิงให้คมนะครับเนาะ มีเสียงรถมาด้านหลังด้วยทุกคน จังหวะนี้ จะมารัดเราเปล่าหรือว่าเพื่อนมันวะ ตรงนี้เราต้องซ้ำก่อนเดี๋ยวมันรัดนี่แน่ป้องกันการรัดมันลงแล้วทุกคน เอาลูกซองไล่บี้เลยดีกว่ามันวิ่งไปนู่นละเนี่ยจังหวะไกลๆอย่างนี้ผมไม่รู้จะยิงยังไงนะครับนี่โดดยิงไปเข้าทีละ7ไอ้ห่าเอ้ย <laughs> โอเค โดดยิงไปอีก7นะฮะทุกคน <laughs> เอามันสวนมันสวนมันสวนอุ้ยเจ็บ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  เจ็บอุ้ยถือกอซ่าวะทุกคนถือกอซ่ามาสวนถือกอซ่ามาสวนจังหวะนี้ยังไงนี่แน่นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อย <laughs> โอเคล่วงไป แม่ถือกอซ่ามายิงผมเลยนะครับ จิตใจทำด้วยอะไร เราพันยาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีตี้มาเติมนะ โอเคไอวอไอวอไอวอ มีให้เราบ้าง แม็ก3นะฮะของแต่งผมก็ไม่ค่อยจะได้เก็บเท่าไหร่นะทุกคนนะเพราะว่า ผมเน้นฆ่าคนมากกว่าไงทุกคนเนาะ เฮ้ยมายังไงนะไอตัวเนี้ย โดดยิงโดดยิงโดดยิงไปดีครับเรียบร้อย สวยว่ะสวยว่ะโอ้ผมเข้าใจแล้วทุกคนมา เรียบร้อยเล่นไปละเล่นไปละ ยังไงอีกตัวหนึ่ง นี่ เข้าใจแล้วทุกคน มันต้องกดค้างนะครับลูกซองเก่านะมันถึงจะเล่นออกมาแบบ คล่องแคล่วนะครับทุกคนเนาะ โง่ตั้งนานนะทุกคนนะ <laughs> ผมปกติผมกดทีละครั้งไง ยิงทีนึงแบบติดสเปซไงทุกคนเนาะเฮ้ยมีรถด้านล่างมีรถด้านล่าง เดี๋ยวเราไปเอาขาตั้งแป๊บ นี่ โอเคนี่แน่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 ไปไหนไปไหนไปไหนแล้วเรียบร้อยไป โอเค เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหนซ้ำไปก่อนเลยซ้ำไปก่อนเลยเดี๋ยวเพื่อนมาช่วย อยู่ไหนเพื่อนนายอ่ะ เฮ้ยมีเสียงรถมีเสียงรถอยู่ตรงไหน นั่นไงมาแล้วมาแล้วนี่แน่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 วิ่งเอาเลี้ยวเข้าหาลูกปืนเลี้ยวเข้าหาลูกปืนดูเก็บเสียงไม่เป็นแน่เลยดูเก็บเสียงยืนหลบอะไรฝั่งนี้แล้วข้าอยู่ฝั่งนี้ <laughs> อีกตัวหนึ่งเรียบร้อยครับผมโอเค เหลืออีกหนึ่งตัวนะฮะจะหมดตี้เฮ้ยนั่นไงขวามือขวามือดูความรัวทุกคน ดูความรัวของสกาดูความรัวของสกาครับโอ้โหเดี๋ยวเราจะเอาลูกซองฆ่าเขานะทุกคนนะ เดี๋ยวลูกซองฆ่าเขาเลย มาแล้ววิ่งมาโดดยิงไปดีครับเรียบร้อย <laughs> โอเค17 คิวแล้วนะครับไปมานะครับเนาะ ในเกมนี้เหลืออีก3คนเท่านั้นนะครับผู้เล่นนะ เราจะเก็บให้หมดเลยแล้วกันขอนะ3คนที่เหลือ ไปขี่บิ๊กฟุตไปเลย เดี๋ยวเกมหน้านะทุกคนนะผมจะมา สอนเทคนิคการยิงให้คมนะครับทุกคนสังเกตไหมผมยิงแบบว่า damage เข้ารัวๆเลยเห็นปะ ไม่ยากนะทุกคนนะง่ายๆเทคนิคง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ เล่นมือให้ดูด้วยนะครับในคลิปหน้าเนาะ airdrop ด้วยแล้วก็ศพที่เรายิงไว้นะครับ เข้าวงแล้วเดี๋ยวเราลงตรงนี้แหละทุกคนเนาะ ไปข้างหน้าทุกคนนี่แน่นี่แน่โอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> น่าจะไม่ได้เติมยานะทุกคนนะตัวนี้นะครับ โอเค18 คิวแล้วเหลืออีก2ตัวทุกคน2ตัวที่เดียวกันหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวผมชาร์จแบตก่อนทุกคนแป๊บนึงแบตจะหมด มาแล้ว อยู่ไหน มันต้องอยู่แถวๆตรงนั้นนะเพราะมันเรียก airdrop อยู่ตรงนั้นนะครับเมื่อกี้นะ อยู่แถวๆนี้แน่นอน แถวๆนี้แหละ ด้านบน 100% นั่นไงเห็นแล้ว เห็นแล้วนะฮะทุกคน มันก็น่าจะเห็นผมละ นั่นไงตั้ง ice wall แล้วนะครับ เพื่อนมันอีกตัวนึงอยู่ไหน เอามาชาร์จ มาชาร์จก็นำลงด้วยสกาไปก่อนลูกสองโดดยิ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 งดู damage ดิทุกคน <laughs> โอ้โหยิงแทบไม่เข้าเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวตัวสุดท้ายนะทุกคนมันคนละตี้กันนะครับ โอเค ปัญญาไปก่อน แบบ damage เข้าน้อยมากนะครับระยะแบบนี้เนาะเล่น snipe นี่ว่า โอเค อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย อยู่ตรงไหน เทคนิคการเล่นแบบว่าให้ยิงคมนะครับไม่ได้ยากเลยนะทุกคนนะ ทุกคนเห็นตัวกลมๆกลางๆนี่ไหมครับเขาเรียกว่ากล้อง red dot นะทุกคนนะ กล้อง red dot นะครับให้ เลื่อนไปตรงที่ใกล้ศัตรูที่สุดนะครับเลื่อนให้ใกล้ศัตรูที่สุดแล้วก็กด scope แค่นั้นเอง มันจะจับเป้าให้เราเลยแล้วเราก็จะยิงโดนศัตรูนะครับ การยิงให้คมเนี่ยทุกคนต้องมีจับ3หรือว่าขาตั้งนะครับเนาะ โอเคอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายอยู่ไหน อยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้19 คิวนะทุกคนนะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเอาเห็นแล้วทุกคนอยู่ตรงหอนาฬิกาเอามันเห็นแล้วด้วยนี่ตั้งไอ้วอลไปก่อนนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่เข้าหัวเรียบร้อยครับผม โอเค20 คิวนะครับแรงแพลตินัมนะครับ4-1ก็ ทำสำเร็จแล้วนะครับภารกิจลูกซองนะครับ โหเป็นปืนที่เล่นลำบากมากเพราะว่าไม่ค่อยถนัดเนาะเหมือนคนถนัดมือขวาจะให้มาเขียนซ้ายให้สวยเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับต้องมีการฝึกฝน ทุกคนก็เช่นกันนะครับก็ต้องฝึกฝนให้เก่งนะครับแล้วผมจะมีคลิปมาแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันนะครับทุกคนเล่นมือนะครับ
Solo.